มาครับเทสปืนศูนย์ ท้ายกระพี้เขาควายปืนศูนย์ หน้าไม้ยิงปลาน่านครับขวดกาวร้อนบนยางรถ นะครับ ลองยิงนัดแรงเพื่อปรับศูนย์ก่อนนะครับ โดนหรือไม่เดี๋ยวมา รับชมกันครับ ระยะประมาณ 10 เมตรครับลองดูครับ รางตัวนี้110ชัก65นะครับ ดูครับ ซ้ายขวา พอได้นะครับ เดี๋ยว ปรับศูนย์ขึ้นอีก1ขีด ประมาณ1ขีดนะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ครับ ตั้งศูนย์อยู่นะครับนัดต่อไปรอชมครับ มาดูครับลูกที่2หลังจากที่ตั้งศูนย์ขึ้นไปครับ ปืนมันตกต่ำ กลุ่มมันอยู่ต่ำ เราก็ปรับให้ศูนย์หลังสูงขึ้นนะครับ ปรับศูนย์หลังสูงขึ้น ลองดูครับจะเข้าเป้าหรือไม่ครับ ระยะ10 เมตรตั้งศูนย์ไว้ครับ นัดที่2ครับ นัดที่2ปืนศูนย์หน้าไม้ยิงปลาน่าน นี่ครับ2ดอกรู้เรื่องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ